สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มาดูการรีวิวตู้ตัวนี้นะครับ ผมเป็นตู้เชื่อมสองระบบของ KANTO นะครับผมถ้าออกเสียงไม่ผิดก็ KANTO นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อม MMA ได้นะครับ ก็คือเชื่อม ที่เราเรียกว่าเชื่อมทูบธรรมดานะครับ ผมแล้วก็เป็นการเชื่อม MIG นะครับ ซึ่งเป็นเชื่อม MIG แบบสามารถที่จะเชื่อมลวดเชื่อมฟลักซ์คอร์ได้นะครับ ผมก็คือไม่ต้องใช้ก๊าซ ซี โอ ทู นะครับ ผมสามารถที่จะเชื่อมได้แบบยาวๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาทดสอบความสามารถของตู้ตัวนี้นะครับ ว่าแนวเชื่อมรอยเชื่อมมันเป็นยังไงนะครับ ผมโอเคครับผมไป ก่อนที่เราจะเชื่อม MIG นะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อม MMA ก่อนแล้วลองปรับไฟดูนะครับ เพราะว่าเจ้าตู้ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวเลขในการบอกนะครับ ว่าเราปรับไฟไปถึงประมาณขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเขาจะมีขีดช่วงให้เรานะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการ สังเกตนะครับ แล้วก็ใช้ความเคยชินของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในฟังก์ชันของการเชื่อม MIG นะครับ ผมจะต้องกดเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ ผมจะมีปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ไฟแจ้งสถานะนะครับ ผมแจ้งว่าเราอยู่ในฟังก์ชัน MIG นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น MMA นะครับ ก็กดไปหนึ่งทีนะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น MMA นะครับบริเวณแนวเดียวกันนะครับ จะมีไฟของ โอ ซี นะครับ ก็คือ ไฟแจ้งเตือนนะครับ ในการทำงานว่าเครื่องเราร้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าเครื่องร้อนก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็มีการหยุดการทำงานนะครับ ตอนนี้ผม หมุน ตัวปรับนะครับ มาที่ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับดูนะครับ ว่าตัวไหนประมาณไหนนะครับ ตู้นี้มันสองร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเดาเอาแล้วกันสองร้อยน่าจะเป็นห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับ ถ้าปรับสุดของช่วงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณห้าสิบนะครับ กลางนี่เลยร้อยนะครับ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ก็ประมาณสัก อ่าเจ็ดสิบส่วนตัวนี้นะครับ ก็ปรับมาที่ อ่าศูนย์ก่อนนะครับศูนย์ก่อนแล้วกันอ่าเดี๋ยวผมจะเชื่อม โดยใช้ลวดเชื่อม สองจุดหก นะครับผม เดี๋ยวเราเร่งตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเบาไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับไฟเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่มันไม่มีตัวเลขบอกนะครับ ก็ปรับไปเท่าๆกันเลยนะครับ ผมอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟนะครับ อ่ะอันนี้ยังอ่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มมาที่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็ตัวนี้ก็ เท่าๆกันเลยหนึ่งร้อยนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมปรับตัวนี้เป็นแม็กซ์เลยแล้วลองดูนะครับว่าเป็นยังไง พอจะจับจังหวะได้แล้วนะครับ อ่าเหล็กตัวนี้มันหนานะครับผมเดี๋ยวผมเพิ่ม ไฟไปอีกนะครับตัวนี้เป็นแม็กนะครับแล้วตัวนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มไปเป็นร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบห้าแล้วกันนะครับ เหล็กหนาขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น แม็กแม็กทั้งสองอันเลยนะครับผม ก็คือ ตรงนี้คือคือปรับไฟแค่ประมาณแปดสิบนะครับมันก็จะ คือไม่ละลายเหล็กนะครับเพราะว่าเหล็กมันหนาสิบมิลนะครับตัวนี้ แล้วผมก็ทดลองด้วยการเร่งไฟมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆเร่งมาจนถึงตรงนี้นะครับสองร้อยนะครับ ก็คือเต็มแม็กเข้าเลยนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ก็โอเคถือว่าเป็นปกตินะครับตัวนี้เชื่อมได้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ไฟสองร้อยแต่ว่าปรับตัวโวลต์ตัวนี้มา แค่ครึ่งเดียวก็คือหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่มีปัญหาโอเคนะครับผม คือจริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือตัว current นี้นะครับที่เราจะปรับนะครับตัวไฟตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับทุกตู้นะครับผมก็จะปรับไว้ประมาณกลางๆนะครับ อ่าตัวนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองดู ในส่วนของเหล็กบางดูบ้างนะครับเหล็กบางนะครับ เหล็กบางเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้เลยแล้วกัน บางกับหนาเลยแล้วกันนะ เชื่อมให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันครับ ก็จะเป็นบางต่อหนาไปเลยนะครับ ผมจะเบาไฟมาที่ประมาณ อ่า ร้อยแล้วกันนะครับผม บางต่อหนา ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นบางกับบางเนี่ยประมาณสัก แปดสิบร้อยเนี่ยได้แน่นอนนะครับแต่นี้บางกับหนาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าร้อยจะได้ไหม เบาไปนะครับผมมันละลายเหล็กหนาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเร่งไฟอีก ไปที่ร้อยห้าสิบนะครับ โอเคก็ได้นะครับผมสำหรับบางกับหนานะครับไฟประมาณร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินแนวรอบที่สองนะครับ โอเคนะผมเดินแนวรอบที่สองก็โอเคนะครับมีทะลุนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร อ่าโอเคนะครับผมในส่วนของเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับการปรับไฟนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอ่าการเชื่อม เหล็กหนานะครับก็คือตัวเนี้ยหนาประมาณสิบมิลก็เชื่อมไปเลยเต็มที่ก็คือปรับไฟเต็มที่เลยแม็กเลยนะครับการเหล็กหนาต่อเหล็กบางเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ ลดไฟมาที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเพราะว่าเป็นหนากับบางแต่ถ้าเป็นบางกับบางน่าจะอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยนะครับแปดสิบ หนึ่งร้อยน่าเชื่อมได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เพื่อนๆอยากรู้กันดีกว่านะครับก็คือการเชื่อมฟลักซ์คอร์นะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของสายฟลักซ์คอร์นะครับก็คือ จะ built-in มานะครับไม่สามารถถอดได้นะครับห้องสำหรับใส่ลวดนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับตัวนี้นะครับสามารถใส่ลวดได้ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม สำหรับลวดที่เขาแถมมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะครับ ก็คือตัวนี้ประมาณครึ่งขีดนะครับ วิธีใส่นะครับก็คือจะหมุนล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เปิดยกตรงนี้เปิดขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ลูกปืน ฟีดลวดนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวร่องสำหรับ ตัวลวดนะครับว่าจะใส่เบอร์อะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใส่ได้สองขนาดก็คือ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับร่องตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนนะครับว่า ยังไง อ่าร่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องใหญ่นะครับผม คือเราจะใช้งานลวดเส้นไหนนะครับร่องไหนนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดแปด นะครับให้เอาไว้ด้านนอกนะครับมันจะตรงกับ มันจะตรงกับไอตัวสายเชื่อมพอดีนะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ล็อกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็หมุน อุ้ยอุ้ยต้องระวังให้ดีนะครับอันนี้มันเด้งโอเค ก็ใส่ลวดเข้าไปที่สปริงตรงนี้นะครับ บิดล็อกให้ดีนะครับพอประมาณพอประมาณนะครับ ก็กดตัวลูกปืนตรงนี้คันคันล็อกตัวนี้ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ยก คันล็อกขึ้นบิดล็อกนะครับล็อกให้พอตึงมือนะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดู เสร็จแล้วเราเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น MIG นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนว่า มันจะหมุนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับตัวโลหมุนอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีลวดออกมานะครับ ก็ผมก็กดไปเรื่อยๆ เนี่ยโอเคนะครับผมลวดออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราตัดออกนะครับผม เพราะว่าเวลาใช้จริงก็ เราจะให้มันออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ยาวขนาดนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเชื่อมดูนะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับ เมื่อเราจะทำการเชื่อมในระบบของ MIG นะครับผม เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนสาย ground นะครับ สลับขั้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ เอาสายเชื่อมตัวนี้ออกเลย เราไม่ได้ใช้แล้ว ตัวสาย ground นะครับผมให้มันอยู่ในขั้วบวกแทนนะครับ เป็นลักษณะนี้ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราเชื่อมเลย อันดับแรกเดี๋ยวผมลองตรงนี้ก่อนเลย เป็นไง ดีไหม จำเลยอะ ถือว่าง่าย ง่ายมากนะครับผม อ่า แต่ว่ามันจะมีตัว spatter นะครับ เกาะอยู่ตามตัวหัวเชื่อมนะครับผม เวลาที่เราไปใช้งานเนี่ย มันจะมีน้ำยาตัวหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับล้างไอ้ไอ้พวกนี้ไว้จุ่มนะครับ เวลาเราเชื่อมเราก็จุ่ม ลงไปนะครับ มันจะลด ลดตัว spatter ที่มาเกาะได้นะครับผม เหล็ก หนากับเหล็กบางนะครับผม ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ผมปรับไฟนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับการเชื่อม ฟลักซ์คอร์ตัวนี้นะครับ กับเหล็กตัวนี้สิบมิลนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ผมปรับไปสองร้อยนะครับจำได้ไหมตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ ปรับไปสองร้อยนะครับผม แสดงว่าตัวนี้ ไฟมันออกมาดีกว่านะครับ อ่า อันนี้ผมไม่ได้ลากยาวนะครับผม เดี๋ยวจะลองลากยาวดูอีกทีนะครับ อ่า จริงๆแล้วนะครับ ลวดสามารถออกมาได้มากกว่านี้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูแล้ว เดี๋ยวผมลากยาวเลยนะครับ โอ้ สุดยอด ถือว่าแจ่มอะแจ่มเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองเหล็กบางกับบางดูดีกว่า เนี่ยฮะจี้ติดจี้ติดแบบนี้นะครับ เดินเลยไหมลองเดินเลยไหม เดินยาวเลยไหมว่าจะทะลุไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ แม่ทะลุทะลุ <laughs> ไฟแรงไปนิดนึง อาร์ม แปดสิบ ทะลุอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมแบบแต้มยกเหมือนเดิมนะครับผม ค่อยไปทีละเม็ดนะครับ แจ่มเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผมถือว่าเชื่อมค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับผมเนี่ยดูนะครับ รอยเชื่อมนะครับนิดเดียวเลยแต่ว่ารอยเชื่อมมันอาจจะไม่สวยไม่เป็นเกล็ดแบบเชื่อมติ๊กหรือว่าเชื่อม MMA เชื่อมอะไรพวกนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวฟลักซ์คอร์เนี่ย ถูกออกแบบมาให้เชื่อมแบบ ง่ายนะครับผมทำงานสะดวกนะครับไม่ต้องใช้ ซี โอ ทู นะครับแต่ว่าถ้าการถ้าเป็นพวก ซี โอ ทู อาจจะเชื่อมแล้วมันจะ รอยจะสวยจะเนียนกว่านี้แต่ว่ามันก็ต้องมีถังก๊าซมีอะไรให้วุ่นวายไปอีกนะครับผมสรุปนะครับสำหรับตู้ฟลักซ์คอร์ตัวนี้นะครับผมว่าถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่ทำงานได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็นพวก ดี ไอ วาย นะครับผมทำงานเฟอร์นิเจอร์แต้มเอานะครับเป็นงานประเภทที่รอยเชื่อมไม่ได้แบบว่าต้องการความแข็งแรงแบบงานโครงสร้างอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้โอเคเลยนะครับผมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเม็ด spatter เยอะนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับเยอะกว่าตัวเชื่อม MMA อีกนะครับแต่ว่าข้อดีเลยนะครับคือ มันเชื่อมโคตรง่ายเลยจิ้มติดจิ้มติดนะครับผมตู้นี้นะซื้อมาอันนี้คือผมซื้อเองนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าขนส่งอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ สามพันหนึ่งร้อย อ่ะถ้าใครอยากซื้อนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ลวดได้ถึง หนึ่งกิโลนะครับเยอะสุดนะครับผมจะมีใหญ่กว่านั้นอีกประมาณห้ากิโลนะครับถ้าใครอยากได้ก็อัพรุ่นไปรุ่นนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากได้ ตัวที่ผมรีวิวตัวนี้ ตอนแรกคิดอยู่ว่าผมจะ เอาไว้ใช้เองดีหรือเปล่าเพราะว่ามันก็โอเคอ่ะมันสะดวกดีอ่ะผมว่านะ เอางี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เพราะว่าผมจะต้องเอาทุนเนี้ยไปซื้อตู้อื่นมา รีวิวให้เพื่อนๆต่ออีกอ่ะเพราะว่าแต่ละตัวผมก็ขายขาดทุนขายขาดทุนอยู่แล้วเอานี้เอาเอาตัวนี้ไป สองพันห้า ไหวไหม ถ้าไม่ไหว สองพันห้า ค่าส่งหนึ่งร้อยเป็น สองพันหกร้อย ผมแถมลวดเชื่อมยาวาต้าให้อีกหนึ่งห่อนะครับร้อยกว่าบาทนะครับผม แถมให้อีกหนึ่งห่อ น่าจะโอเคนะผมว่าน่าโอเคแล้วนะเพราะว่าถือว่าช่วยๆกันไปนะครับผมก็คือตู้นี้เป็นตู้ใหม่แหละเหมือนแกะเหมือนให้ผมเอามาแกะแล้วก็ลองทดสอบให้ดูแล้วก็ รีวิวให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สบายใจที่จะซื้อ ตู้ที่ผมแกะแล้วก็ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้โอเคนะครับผมช่วยๆผมหน่อยแล้วกัน สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย แถม ลวดเชื่อมให้หนึ่งห่อนะครับสินค้าตัวรีวิวนะครับโอนก่อนได้ก่อนนะครับผมมีตัวเดียวนะครับเอาไปเลยอุปกรณ์ยังครบอยู่แน่นอนประกันออกประกันผมใช้ประกันไปได้ห้าวันอ่ะ ก็เหลืออีกประมาณ สามร้อยหกสิบวันประมาณนั้นนะครับผม ก็อุปกรณ์ครบเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับโอนก่อนได้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมช่างโจ๊กลำปางครับ